สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำหวานเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้จะพามาชม บอนเพชร7สีนะคะเพื่อนๆบอนเพชร7สีนะคะแต่ว่า เขา ไม่ค่อยด่าง ไม่ด่างเพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวจะทำการผ่าหัวแล้วค่ะ มี ผู้ใหญ่ท่านแนะนำมานะคะว่าให้ผ่าหัวเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะด่าง เห็นไหมคะ เลี้ยงมา สักพักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆเขาก็งามสวยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เป็น ราคาแรงอยู่นะคะตัวเนี้ย เขาจะมีถ้ามีด่างแบบด่างขาวๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะราคาแรงอยู่เนาะ ก็หลักพันขึ้นนะคะ 1,500 2,000 2,500อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆถ้าด่างสวยๆนะ แต่อันนี้เขาไม่ด่างค่ะแต่ก็ฟอร์มสวยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบอนที่เราเลี้ยงนอกตู้นะคะเราไม่ได้เลี้ยงในตู้เนาะเพราะเราไม่มีตู้อบนะคะเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะเพื่อนๆปุ๋ยอะไรก็ไม่ ใส่แค่ปุ๋ยออสโมโคสค่ะ เห็นไหมคะ แต่เขาก็สวยนะคะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ก็อยากให้เขาด่างนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองรื้อดูนะคะว่าเขามีหัวใหญ่ขนาดไหนเนาะแล้วเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะทำคลิปตอนผ่าหัวนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ